โอเคนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ deck เกรียน อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ได้เกรียนมากหรอก มันก็เป็น deck ที่วัดดวงไปเลยอะครับ อ่ะผม spoil ให้แล้วกันว่า deck นี้แพ้หลุมศพนะ แพ้แบบพวกตัวทำลายหลุมศพมากเลย แล้วก็ deck นี้ก็จะแพ้พวกตัวที่เน้นเล่น late game เอ้ย พวกเน้นเล่นต้นเกมไวเกินไปนะครับ พวกนี้ก็ไม่ชอบเหมือนกัน อ่ะ turn แรกไม่เล่น turn สอง เอาตัวนี้ไปละกัน Telephone Zombie Teleportation Zombie ซอมบี้ตู้โทรศัพท์ เอาจริงๆ เห็นแบบนี้ผมคิดว่ามันสาย pirate ด้วยซ้ำอะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ เราจะไปสาย ยังไม่ spoil แล้วกัน สายนี้เกรียนครับเชื่อผม โอ้โห Sunflower สองอันเลย น่ากลัวว่ะ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวรอดูกัน ทำไม Sunflower มันขึ้นมือเยอะขนาดนี้วะเนี่ย แบบนี้แบบเรามีโอกาสแพ้อยู่นี่ โอ้ย อ่ะ ได้จั่วการ์ด จั่วไป มาละการ์ดแปลงร่าง การ์ดนี้นะครับจะแปลงร่างซอมบี้ทุกตัวให้มีมูลค่ามากกว่า3สมอง ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะจับเด้งนะครับ ถ้าเจอตัวไหนน่ากลัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมี5การ์ดนะ การ์ด5ใบ ไม่รู้จะทำอันตรายเราได้หรือเปล่า โอ้โห ฆ่าทิ้งเลย อย่าไปหาเด้งเลยจริง อย่าไปหาเด้งไอ้ตัวนี้เลย เดี๋ยว turn หน้าเราจะทำลายมันทิ้งไอ้จริงๆเราทำได้แต่ turn เมื่อกี้แล้วเปล่าวะ เออวะ ลืม มา สมอง turn นี้เรายังไม่แปลงร่างนะ เดี๋ยวค่อยไปแปลงร่าง turn หน้าเอา อันนี้คือเด้งมา เออได้ เด้ง เด้ง โอ้ย เอาไงดีวะ เด้งอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ฆ่าทิ้งเนี่ย ไม่รู้นะว่าเราจะได้แปลงร่างหรือเปล่าเทิร์นหน้า อุ้ย มันจะได้แปลงร่างเลยวะ ท่อป่ะวะ 3 ไม่พอเหรอ เสียดาย เสียดายว่ะไม่พอ เศร้าเลย พอหรือเปล่าวะ ไม่พออะฮะ ขาดอีกนิดนึง ไม่พอแล้วนี่หว่า มา ถ้าเราโผล่ออกจากหลุมศพ ถ้ามันยังไม่ทำลายหลุมศพเราก็ชนะ มันก็ไม่เชิงชนะหรอก แต่เอาเป็นว่าเรามีโอกาสชนะสูงแล้วกัน เพราะว่าเราจะใช้การ์ดนี้นะครับ พอละ พอละ เพราะว่าเมื่อโผล่มาจะได้สมองบวก3เลย ผมนี่ก็บวก2ไง ลืม เอ้ย โอ้ เห็นสัตว์เวอร์แล้ว ใจไม่ดีเลยวะ ไม่มีนะ ไม่มีตัวแรกหลุมศพนะ ขอร้อง yes ไม่มี เล่นกระบองเพชรไปแล้วกัน สมองครับ สมองแซบๆ แล้วก็อันนี้ได้มาอีก2สมอง นี่ไง เมื่อเกิดมาก็จะให้อีก3สมอง มา เราไปทุกคน คอยสิแปลงร่าง โอ้โห เฮ้ยเชี่ยดีจัด โอ้โห สุดยอด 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 เอาละ ของดี ของดี หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อันนี้จะทำให้การ์ดทั้งหมด damage คูณ2นะครับ เอ้ย เปิดชนะได้ในเกมเนี้ย คือ มิสเตอร์บ็อก มึงมาติดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โห แล้วมันจะเป็นการ์ดอะไรล่ะเนี่ย การ์ดฮิวป่าวะ อ้าว ชนะ เอ้า มันไม่ใช้อ่ะ เออ ชนะเฉย เออ ดี ไม่ใช้เฉย เอาละ เผื่อบางคนอยากจะดูเซตการ์ดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็จะมีอิมที่ราคา0บาท อันนี้จะสามารถเรียกซอมบี้ได้ในช่วง trig turn อันนี้ก็อิมโทอิงอิมนะครับ เมื่อเจ็บจะสุ่มสร้างอิมที่มีมูลค่า2สมองหรือน้อยกว่านั้น ใน random lane นะครับ เมื่อเจ็บ แต่ถ้าเต็มเลนแล้วก็ไม่สร้าง ส่วนอันนี้ Teleportation Zombie มีความสามารถคล้ายกับไอ้นี่เลย แต่มันอยู่ในหลุมศพ และเมื่อเกิดมาเราจะสามารถเล่นซอมบี้ในช่วง trig turn ได้นะครับ ในช่วงที่มันยังอยู่ในสนาม อันนี้แล้วก็เมื่อเราเล่นเนี่ยจะทำการบวก3สมอง อันนี้ก็เมื่อเริ่ม trig turn เนี่ยจะให้สมองระบวก2 อันนี้ก็การ์ดปูพื้นนะครับ เมื่อซอมบี้เล่นอยู่ตรงนี้หรือเปลี่ยนร่างหรือว่าอะไรก็ตาม ที่อยู่ๆมันก็เกิดมาตรงเนี้ย มันจะได้สมองบวก2นะครับ อันนี้คือเมื่ออยู่ใน gravestone เมื่อเกิดมาใหม่จะทำการเด้งพืชนะ อันนี้ก็ซอมบี้ทั้งหมดซ่อนอยู่ใน gravestone นะครับ แล้วก็ gravestone ทั้งหมดจะถูกแบบ ซอมบี้ทั้งหมดที่อยู่ใน gravestone เนี่ยจะถูกสลับที่กันด้วยนะครับ อันนี้ก็แปลงร่างซอมบี้ทุกตัวให้มีมูลค่ามากกว่า5สมอง 5สมองหรือมากกว่านะ มากกว่าเท่ากับ5สมอง ผมก็ไม่รู้นะว่า deck นี้จะ work หรือเปล่า เพราะว่าก็ลองเล่นดูก็แพ้ชนะแพ้ชนะวนไปอย่างนั้นแหละ มันแพ้หลายตัวครับ แพ้หลายตัวมาก แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเอาจริง เล่นดูสัก2เกมแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ deck แบบเนี้ย มันแบบแย่ แต่มันเท่ดีครับทุกคน ชอปเปอร์ตัวเราก็ไม่ได้แพ้ชอปเปอร์มากนะ เว้นแต่ชอปเปอร์สายต้นเกมแบบต้นเกมจ๋าเลย ประมาณนี้แล้วกัน เอาการ์ดอันนี้ให้ขึ้นมือก่อนครับ เพราะว่าการ์ดนี้จะเป็นตัวสำคัญในการปิดซอมบี้ รอฝั่งตรงข้ามจั่วการ์ดแป๊บนึง หาการ์ดดีๆมากระทืบเราเนี่ยแหละ ตอนแรกไม่เล่น อุ๊ย ต้องฆ่าทิ้งแล้วไหม ฆ่าทิ้งเลย นี่เนี่ย <laughs> ข้อดีของการ์ดมูลค่าศูนย์สมอง อันนี้คือ Teleportation Zombie นะ ชอปเปอร์ถ้าจำไม่ผิดนี่มันไม่มี skill ฆ่าหลุมศพไปซ้ำนี่ไง อุ๊ย เดี๋ยวรอเล่น turn หน้า อุ๊ย ไม่ได้ละ อันนี้คือเมื่อมันสร้าง damage จะทำการสุ่มการ์ด Legendary ให้นะครับ ให้ไม่มันจั่วครับ ยื้อไปก่อน turn หนึ่ง อย่างน้อยก็ให้มันจั่วไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้ซอมบี้ติดสถานะ deadly ด้วยนะครับ Teleportation Zombie ทำให้ซอมบี้ทั้งหมดติดสถานะ deadly เลย อินโทอิงอิมมาวะ มันจะจั่วได้แค่2ใบครับ ผมว่ามันมีทำลายซอมบี้ เอ้ย มันไม่มีนี่หว่า ใช่ไหม เพราะมันใช้ไปแล้ว โอ้ การ์ด legendary เต็มมือเลย แต่การ์ดนี้ก็ไม่ค่อยโหดมากครับ เอาจริง เพราะว่าบางทีสุ่มการ์ด legendary มาก็จริง แต่แบบแทบไม่ได้ใช้แหละ ถ้าดวงดีมันก็ดีแหละ ถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่ดีแหละ แค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย turn 5แล้ว turn 5แล้วเล่นอะไรไม่ได้เลย ซอมบี้ที่อยู่กาวเลยเลือด-1 damage -1 เดี๋ยวให้มันซ่อนใน gemstone แล้วกัน เอ้ยหรือแปลงร่างเลยดี แปลงร่างเลยไหม เดี๋ยวเอาสามสมองมากัน สมองครับ สมองแซ่บๆ มาหลบไปทุกคน ขออีกสิแปลงร่าง แปลงร่าง อุ้ย การกระทั่วแรนดอม การกระทั่วโทอิงไก่กระทั่วใช่ไหม เมื่อกี้ที่ผมเงียบๆไปเพราะว่าผมตกใจ อ้าวฝ่ายตรงข้ามขออนุญาตยอมแพ้ว่าเนื่องจากว่าคุณโหดเกินไป <laughs> การ์ดมันฮาดีครับทุกคนผมชอบ แต่ว่าผมก็ไม่อยากเล่นเยอะหรอก มันอาจจะคัดแสนเข็นนะ มันลำบากลำบนเกินไปอะ